ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับอยู่กับ Toyota Hilux Travo โฟร์ Tech คันนี้นะครับรถผมเองเลยนะครับออกมาวันนี้ห้าธันวาสดสดร้อนๆนะครับแต่งชุดใหญ่ชุดเต็มครับวันนี้ผมแต่งไม่เหมือนใครนะ Oasis ขอบยี่สิบนะครับสีโครเมียมกว้างเก้านิ้วออฟเซ็ตศูนย์ยางครับเลือกเป็นโยโกฮาม่าครับก็เป็นเบอร์สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบนะครับเป็นตัว เอ็กซ์ เอ ที นะครับก็เป็นตัว จี ศูนย์ หนึ่ง หกนะครับก็เป็นยางดอกมัดเน้นลุยเข้าสวนไม่มีสวนหรอกแต่ว่าแต่งเป็นแนวทางครับพลาดไม่ได้ครับก็คือตัวนี้เลยโช้ค Profender นะครับ โอ เอ็ม สองจุดห้า ข้างหลังสายยาวปรับแปดนะครับปีกนกปรับองศาของ Profender แล้วก็ตัวนี้เพิ่มเติมครับ Ridgeline ของโช้คพอยต์นะครับก็เอามาเพิ่มเติมให้กับเพื่อนๆนะครับสำหรับสาย Revo Isuzu นะครับที่อยากได้แหนบนุ่มนะครับตัวนี้ได้เลยนะครับผมก็จะลองดูว่ามันนุ่มจริงไหมอย่างที่พี่เบนซ์โช้คพอยต์กับเฮียโตโช้คพอยต์รีวิวกันมานะครับก็เดี๋ยวเราไป test กันนะครับว่านุ่มไหมนะฮะแต่ว่าตอนนี้ผมออกรถมาป้ายแดงก็กระด้างอยู่ช่วงล่างของ Travo หัวเดี่ยวสี่คูณสี่เนี่ยเหมือนกับ Revo เลยนะครับทุกอย่างทำมาเหมือนกันตัวยึดนะครับแหนบตัวยึดเหมือนกันเลยนะครับไม่เหมือนตัวโอเวอร์แลนด์ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนะครับเหมือนกันหมดเลยกำลังรื้อชุดใหญ่ชุดเต็มแม็กสีโครเมียมนะครับกลับไปย้อนยุคอีกแล้วยาง all terrain โช้คหน้าโช้คหลังปีกนกแหนบนุ่มของโช้คพอยต์เพิ่มเติมไปหยิบมาเมื่อกี้ลืมนะฮะตรงเตอัจฉริยะครับนี่ของเจสวันนะครับของเฮียเชนนี่เองโคราชนะครับตัวนี้ทำหน้าที่คล้ายๆเข่าเรานะครับมีการซับแรงดีดแรงเด้งนะครับโตโยต้าเพื่อนๆก็อยู่แล้วนะครับว่าแหนบมันทำมากระด้างนะครับแข็งทำมาเพื่อการบรรทุกเราอยากให้ช่วยซับแรงดีดแรงเด้งตัวนี้ครับนี่เลยทำหน้าที่คล้ายช้อนนะครับมีการยืดยุบได้ช่วยซับแรงดีดแรงเด้งได้นะครับชุดนี้เราจะจำหน่ายอยู่นะครับ สามพันห้าร้อย บาทก็ฝากไว้ด้วยนะครับแนวทางการแต่งรถครับรถลุยเข้าสวนนะครับอยากได้ของดีมีคุณภาพนึกถึงผมครับแม็กร้านก็พี่หมูไทยจันทบุรีเช่นเคยนะครับสโลแกนของผมเลยนะครับประจำตัวคือคุยง่ายใจดีรถเยอะนะครับฝากไว้ด้วยครับกับรถเจ้าหัวเดียวของผมคันนี้นะฮะโอเคครับสวัสดีครับ